สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ให้ทุกคนรู้จักนะคะ ต้นนี้นะคะชื่อว่า mammillaria bombycina นะคะ นี่ลักษณะลำต้นของเขาเป็นกระบองเพชรที่มีขนาดความสูงแค่เพียง ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ นี่ เป็นตระกูลแมมมิม mammillaria นะคะ mammillaria นี่เป็น cactus ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่นะคะ ตระกูลค่อนข้างใหญ่ มีหลากหลายสายพันธุ์กว่า สองร้อย ชนิดทีเดียวนะคะ นี่เรามีสองต้นนะคะ นี่คือต้นเล็กหน่อเล็กซื้อมาพร้อมกัน แล้วก็มาแยกหน่อให้ได้สองกระถางนะคะ นี่ลักษณะลำต้นของเขาก็จะเป็นขนนะคะ เป็นขนสีขาว แล้วก็มีหนาม หนามค่อนข้างแหลมนะคะ หนามสั้นๆ เป็นสีขาว แล้วก็ตรงปลายหนามจะมีลักษณะโค้งเหมือนตะขอเลยนะคะ ปัญหาก็คือถ้าเขาไปเกี่ยวอะไรนี่คือจะเกี่ยวง่ายมากนะคะ เพราะว่าตะขอที่แบบเหมือนกาวเลยนะคะ นี่ ลักษณะลำต้นนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้ มีขนสีขาวๆ แล้วก็มีหนามแหลมนะคะ นี่ ถือว่าเป็น mammillaria ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายที่สุดในตระกูลของแมมเลยทีเดียว เลี้ยงง่ายดอกสวยนะคะ แล้วก็โตง่ายด้วย เราได้ของเราเราได้ต้นนี้มาได้ประมาณสองเอ่อได้ได้ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ เกือบปีแล้วนะต้นนี้นะคะ ช่วงเวลานี้เขาจะโตค่อนข้างสมบูรณ์มากนะคะ อาจจะเป็นที่อากาศช่วงนี้เป็นช่วงสปริงนะคะ กำลังจะเข้าซัมเมอร์ของที่นี่ สังเกตว่า cactus หลายๆต้นเนี่ยจะสวยมากนะคะ จะมีลักษณะที่สมบูรณ์มาก เหมือนกับว่าเขาตั้งตัวเต็มที่แล้ว แข็งแรงเต็มที่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ เป็น cactus ที่มีดอกสวยเหมือนกันนะคะ ดอกจะเป็นสีชมพูนะคะ ช่วงเวลาที่ดอกออกก็จะเป็นช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิหรือว่าต้นฤดูร้อน น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะรอดูนะคะว่าเราจะได้ดูดอกของต้นนี้บ้างหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็สวยมากเลยนะคะ นี่ mammillaria bombycina นะคะ ใครที่ชอบก็สามารถหาซื้อ หาซื้อมาเลี้ยงได้นะคะ เพราะว่าก็คงราคาไม่แพงนะคะ เป็นราคาไม่แพง แล้วก็เป็น เป็น mammillaria ที่ คนที่เริ่มต้นเลี้ยงกระบองเพชรก็ ก็น่าจะมีนะคะ เพราะว่าความที่ดอกเขาสวยด้วย แล้วก็ลักษณะ ลักษณะต้นที่ น่ารักนะคะ ทรงกลม แล้วก็มีขน สีขาว นี่ อันนี้เราก็เอามาใส่กระถางเซรามิก ซึ่ง ทำ ทำคลิปวิธีการเจาะกระถางเซรามิกไว้ให้ดูแล้วนะคะ สำหรับคนที่อยากจะเจาะกระถางเซรามิกสำหรับมาปลูกแคคตัส มาปลูกต้นไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก mammillaria bombycina ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอว่าเมื่อไหร่เขาจะออกดอกแล้ว ถึงเวลานั้นเราก็จะเอาดอกมาให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ